มาเด้อค่ะ ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้ง อู้ แต่แซ่บแต่หั่น อู้ ใส่ข้าวคั่ว โอ้
เอา
ผักบุ้ง
ราดเลยค่ะ ตัวใหญ่ๆ เลยจ้า
คือคิดอยากนะจ๊ะ เรื่องนะ จะแซ่บคัก
สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทนะพี่น้องค่ะ วันนี้ได้เมนูแซ่บๆ พี่น้องค่ะ พามากินก้อยกุ้งใส่บักนาวเนาะพี่น้องค่ะ เบิ่งกุ้งแบบนี้เลยจ้ะ ฉ่ำๆ แบบนี้เลยพี่น้องค่ะ
อู้ พี่น้องค่ะ โอ้ย ข่อยหิวข้าวด้วยบัดนี้
น้ำลายแตก บักนาว ครับ
เป็นไง
ส้ม
ข่อยหิวข้าว
น้ำนัวมากพี่น้องค่ะ
ผักบุ้งพี่น้องค่ะ นี่ก็ผักบุ้ง
ราดเลยค่ะ คัก
แซ่บอ่ะ บอกพี่น้องเฮ็ดเบิ่งแหน่ แพทคือแซ่บจ้ะ
ก้อย
เมนูกับแกล้มก็ได้นะพี่น้องค่ะ แต่แม่นวลสิกินกับข้าวบ่นี่ หิวข้าว
กินกับข้าวบ่มัน
เออ แซ่บไหม ข่อยหิวข้าว พี่น้องค่ะ
ตัวใหญ่ๆ เลยจ้า กรึบมาก หอมแดง
มะนาวค่ะ พี่น้องค่ะ
ก้อยใส่น้ำปลาแดกพี่น้องค่ะ
แซ่บๆ จ้ะ นั่นเนาะ มาเด้อจ้าพี่น้องค่ะ แซ่บๆ น้องแพทแม่นวลคือเก่าจ้าพี่น้องจ๋า คือเก่า
แซ่บคือเก่า
มะนาวค่ะพี่น้อง
วาซาบิอีสานเนี่ยนะ
สองตัวฟาดไปกันนะแพท อันนี้ กินเพื่อพี่น้องเด้อนี่แพทเอ้ย
เทื่อแรกเด้อพี่น้องค่ะเมนูนี่ บ่เคยเฮ็ดจักเที่ย
คิดอยากนะจ๊ะ เรื่องนะแต่แซ่บคัก
อืม คักขนาด
หอม ผักครึ่งชาติ อืมน้ำฉ่ำๆ แซ่บคักเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อืม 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 อื้อหือ หอมออกดัง
หวน
หอมออกจมูกห่วยๆนะพี่น้องค่ะ
แซ่บนำข้าวคั่วเนาะ
ใส่ข้าวคั่วเยอะๆจะหอมหอม
ข้าวคั่วต้องเป็นข้าวคั่วตำเองพร้อมเด้อ หอม ตำใหม่ๆ
อืม ได้การนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ โอ้ลองเบิ่งนะพี่น้อง แซ่บ
อืม อืม อืม
เด้อ น้องค่ะใส่ข้าวคั่ว หอมหอม
แต่เข้ากันมาก
แม่หนูเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวหนูไปเอาซิมก่อน
ค่ะ
แม่
อืม
แม่ก่อนนะ จะมาใช่ไหม
โอเคค่ะ อืม โอ้ตาหวานตาสมเลยพี่น้องค่ะ
ผักกรอบกรอบอย่างพี่น้อง มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า กุ้งเหนียวดีดี เหนียวหนึบมาก หวานจ่วยๆ จ้ะ
สองตัวฟาดไปพี่น้อง
จักกับข้าวคั่วกัน หอมไหมจ๊ะ
ตัวใหญ่มาก
หอม กินกับหอมเข้ากัน มะนาวก็มาเป็นลูกแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห กันนะแพท สองตัวฟาดไปกันนะแพท
เอาเลยค่ะ
บักนาวก็หวานหวานพี่น้อง พี่น้องว่าเสียแม่นวลบ่ได้นะ มาค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ นำกันจ้ะ กุ้งเหนียวเหนียวจ้ะ
คักอีหลี ซดน้ำมาดอก
เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ นำกันจ้ะ พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศมาคอมเมนต์ดีดี ทุกหม่องทุกที่จ้ะพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจให้จ้ะ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีเด้อจ้ะ ลองเบิ่งจ้ะ
ลืมตาบ่ได้ได้อยู่
แซ่บบ่แซ่บ แซ่บบ่แซ่บพี่น้องก็เบิ่งเด้อ จนว่าเบิด
โลหนึ่งพี่น้อง
ลองเอาทางนี้มั้งเหรอ มันจั่งเข้าง่าย
เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะ ถ้ากินมูมมาม กินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ